ครับส่งงานแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vigo ฮะ ติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิกนะฮะภายใต้แบรนด์ Wynnone ฮะเป็นแบรนด์อเมริการับประกัน แปด ปีเต็มนะครับนอกมืดในสว่างกันความร้อนได้สูงที่สุดฮะ อย่าเชื่อใครนะครับที่หลอกขายฟิล์มคุณ คุณตัดสินใจให้ตัวคุณเองได้เลยนะฮะเราทดสอบด้วยเครื่องนะครับตั้งแต่ก่อนติดตั้งนะครับว่าฟิล์มที่ติดตั้งมานะครับของเก่าเท่าไหร่และของใหม่ของเราได้เท่าไหร่ ถ้าติดตั้งออกมาแล้วของใหม่ของน้านะครับ คุณภาพต่ำกว่าที่ติดมานะติดให้ฟรีนะฮะผมการันตีแบบนี้เลย อันนี้เราจะเห็นว่าบรรทัดบนสุดนะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นี่คืออะไรฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดหก คือแสงส่องผ่านนะครับส่องผ่านได้ขนาด ยี่สิบ ก็แสดงว่าเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูง่ายๆแบบนี้ฮะ การรังสี ยู วี ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลดความร้อนถึง เก้าสิบแปดจุดหก ฮะ ถ้าใครลดความร้อนได้มากกว่านี้นะฮะผมติดให้ฟรีนะฮะ walk in ทดสอบหน้าร้านได้เลยนะฮะผมกล้าการันตีแบบนี้นะฮะ ถ้าฟิล์มใครนะฮะสามารถกันความร้อนได้มากกว่าฟิล์มของน้านะฮะน้าติดให้ฟรีฮะ โอเคนะฮะเห็นไหมฮะด้านนอกมืดเมื่อกี้นี้เราเห็นด้านในเคลียร์แบบนี้เลยนะฮะ เคลียร์นี่คือแบบสะอาดตาเลยนะฮะมองแบบ clean นะฮะมอง clean เลยนะฮะ อ่ายังคงย้ำนะฮะถ้า เข้ามาติดตั้งฟิล์มที่ร้านของน้านะฮะน้าจะวัดให้ก่อนเลยนะฮะว่าของเดิมเท่าไหร่ นะครับแล้วของใหม่ต้องดีกว่าเดิมฮะถ้าของใหม่ติดแล้วแย่กว่าเดิมน้าคืนตังค์ให้เลยฮะ น้าไม่ได้มโนนะฮะดูนะฮะผมใช้เครื่องวัดฟิล์มที่มีคุณภาพแบบนี้ฮะ รวมถึงทดสอบฟิล์มให้ดูก่อนติดตั้งด้วยครับ